ไปเบิ่งหยังล่ะแม่
สวัสดีคะ
ให้คอยได้พักผ่อนใน่เด้อมื้อหนึง
อย่าอย่าพูดพูดอย่าเพิ่งพูดอะไรนะจ๊ะหนูถ่ายคลิปอยู่
พูดช่วยกันกบเสียงเพลงหน่อยนะ
ตอนนี้นะคะ เรา อะไรนะ ไม่กล้า
ก็คนนี้เข้าแล้วมันเสียงดัง
ไม่กล้าบอกรถ บอกให้เพิ่นเพิ่นลดเสียงเพลง ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ วันนี้นะคะ เราคือหนูน่ะมามากินมากินบุฟเฟ่ต์อยู่อยู่เลิ่งมากินกับแม่แอนนะคะ แต่ว่าทีนี้บังเอิญเจอพี่แดนเซอร์นะคะบัตตาคนนี่แหละค่ะ แต่ก็เลยเลี้ยง แล้วก็มากับพี่นุซี่นะคะพี่นุซี่อะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตัวเล็ก
โอ้ยวันนี้มิตรภาพใหญ่ใจสปอร์ตเด้อ
นี่เรา ไม่ต้องเพื่อนหนูก็ได้หนูก็กินกุ้ง
เอาหนูกินกุ้งไงหนูหนูบ่มากินกุ้งไงหนูแพ้บ่เออพี่น้อง
สวัสดปากนะปากปากแบบแต่ปากแบบใหญ่มาก
สวยไง
แม่แอนนะคะ
โอ้
ตอนนี้มากันสองคนนะคะ
ก็เข้าใจว่าย่องหรือแกงนะแม่ปากแบบใหญ่มาก
ไม่ปากสวยไงหนู
แต่สวย
ปากหนูกันใหญ่แต่ว่าบ่สวย
อะไรปากผู้ใดไง
ปากหนู
เพิ่นเพิ่นท่วง
บอกว่าปากผู้ใดไง
พี่ตัวเล็ก
เพิ่น
ตี
เพิ่นเพิ่นว่าปากใหญ่มากแต่ว่าสวยจัง
ปากใหญ่ไง
ตอแหลแล้วหนึ่ง
ปากใหญ่สวยไง เหมือนแม่ยุ้ยไง
จะไปเห็ดปากบ่
เฮ็ดตัวเนาะมันสิใหญ่อย่างปานนั้นล่ะ
ตัวเล็กจะไปเห็ด แค่เห็ดปากเตื้อยออกมาเนี่ย
เออ ขีด
โอ้ตีเตยคนนี้แม่
อันนี้เห็นมันเป็นทรงแมันบ่
ว่ามันมันเห็ดให้เตื้อยออกหรือว่าเห็ดให้
แม่น
แม่นให้ได้เตือยออก เตือยเขาไม่ได้เตือยของเนี่ย
เตยหน่อยลงแม่
แค่เห็ดเตื้อยหน่อยลง
กี่ปาก
แม่เข้าใจว่ามันไปเห็ดให้มันเตื้อยให้พี่ชกข้างล่างเตื้อยเลยเดี๋ยวนี้
แล้วมัน หนูไม่ได้เห็นอหย่างหนูอะ
ไปเป็นช่องก็คือเป็นเงียบ
หนูหนูต้องทำอะไรหนูต้องทำไหมเนี่ย
อันนี้เอาเนื้อออก ข้างล่างนี่เอาเนื้อออกข้างบนไม่ได้เอาออก
แม่ยุ้ยบอกให้นำไปฉีดข้างบนมันสิได้ซับข้างล่าง
ดัดนิสัยกับพ่อ
เว้ย
โอ้ย
เอาพานนครเหมือน
อะไรอ่ะ
อุ้ยอ่ะไม่นะนะนะต้องพูดกบกบเสียงนะ เดี๋ยวมันจะกิน
โอ้ยหอยแครงสุกป่ะนะสุกบ่
สุก
กินโชว์หน่อยค่ะรู้เราบ่มากินซุ่มอย่างแบบหอยแครงอย่างทะเล
อืม นานๆกินได้แต่กินทุกวันไม่ได้
แต่ไม่ชอบกินไหมคะแต่
ว่าเช็ครอบหนังก่อน
เออ น้ำตาลชอบกินเส้นรู้อยู่
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยว
รู้ได้ไงอ่ะ
มาม่า
รู้ได้ไงว่าชอบกิน
วันเกิดจะซื้อมาม่ามาให้นะ
ป้ารองเท้าไหมรองเท้าไงก็คนนี้
หนูลูกแกงละหนึ่ง
ไม่ก็ก็ตัวเล็กน่ารักไง ไม่ดีเหรอ
รองเท้าล่ะไซส์สี่สิบค่ะ ดูเลย แบบใหญ่มาก
การรองเท้ามัน ส่งไงหนูกับสี่สิบเพื่อน
เนี่ยพี่
เซอเอาคือไทยส้นกัน
น้องเบียงเหรอ น้องเบียงเหรอ
อร่อยมาก
ถ่ายเลยจ้ะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีเสียงเพลง
เออ
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพูดกัน
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ดูหอยแครง
ยังไม่จะปั๊ม
ฉ่ำๆนะ
กิน
ว่าไม่
เวอร์
หอยแครงเหมือนเหมือน
ได้นะวันนี้น่ะ
มากว่า
โต๊ะ
ว่าไม่ได
ไม่ได้
นั้นเลย
้
ว่าไม่ได้ อืม
ว่าเอะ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 
สวย ร้องเพลงนี้เลยค่ะ
อุ้ยไปพิมพ์มา
feel แบบ feel ดาราเลยอ่ะ
ไปเปิดเพลงบอเอง อืม น้ำตาลดูหน้าหน้าใสขึ้นนะ
ออร่ามาก
เอาจริง
เพราะเพราะอะไร
ๆไม่แบบว่าหน้าใสขึ้นจริง
เขาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ไง
เพราะเรียน
ๆไม่ใช่ทำไมเป็นคนพูดแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็พี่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 
เดี๋ยวกินเสร็จขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะ
ใช
ชอบมาก่ชื่นชอบมากเลยอยากติดตามเลยอ่ะ
โอ๊ย
พาน้ำตาลผู้เลี้ยงเดียว
อีนี่มันไผ
สมมติ
ไม่
สมมติน้ำตาลผู้เลี้ยง
น้ำตาลก็เลี้ยงตลอด
เลี้ยงตลอดอะไร พี่โกกีนะคะ
น้ำตาลกินกุ้งก่อนนะ
เป็นคนใจดีนะ
รู้สึกว่า
คะ
เออ อะไรนะ เกือบฝนตกใช่ไหมพี่ฝน
เกือบพ้นตกห้ามค่ะแต่มันเปียก
อาอาสามค่ะ บอกค่ะ
อัดสามแบบ feel สกอยแบบแบวๆว่ะ
สาม
สกอยเบลเบล
แต่งงมากแต่งตัวใส่ชุดแดง
เอาสาวชุดแดงไงไม่เคยได้ยินเหรอ
รู้ไหมแม่
ใส่ชุดแดงแล้วทำแบบกระโปรง
แม่แอนบอกว่า เขาคิดว่าเป็นผู้หญิงนะ เวลาขี่รถผ่าน <laughs> ใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่เคพี่พี่กันเหมือนผู้หญิงไง
บอก บอก
ความจริงแล้วเหมือนผู้หญิง
อุ้ยคืนนุ้ยน้ำตาลเดี๋ยวพี่เลี้ยงบุฟเฟ่ต์เองหมดเลยนะ
หนูไม่ได้พูดแม่แอนพูด
อ้าวโอเค
ขอบคุณแม่การเยอรมันค่ะ ขอบคุณแม่การแอฟริกา
ใครเป็นคนพูดว่าน้ำตาลเหมือนผู้หญิงออก
แม่การ
แม่แอน
เดี๋ยวน้ำตาลเลี้ยงหมดเลยนะ
ตุรกี
วิกันก็ไม่ยิ่งแห้ง
โอเคตัวนี้ด้วย
แบบอื่นๆนะ
โอ้ย
อุ้ยสวยอีหลีอะ
อาเลี้ยง
อันนี้มี
เลี้ยง
อันนี้ก็พี่แพรรี่นะ
แล้วก็ไป
พี่ตาต้าก็ใส่ชุดนอนมาเลย อันนี้คือเตรียมนอนเป็นวะเลยจัง
ชิวมาก
อาบน้ำเสร็จไง
เลย
บอแมนอันนี้คือตื่นได้หลักขึ้นรถเลย
โอ้
เป็นบ้าเด้อกินแล้วเนี่ยไปนอนต่อเด้อ
อันนี้ชายแท้คนเดียว
สวัสดีครับ
อุ้ยโต๊ะนี้มีแต่ชายแท้
ตัวนั้นใช่แท้ตัวนี้ยิงล้วน
อ๋อโต๊ะนี้หญิงล้วน
ตัวนี้ใช่แท้
ชายแท้ไว้ผมยาว
ไม่ใช่เป็นเกย์ผมเหรอใช่หรอ
ไม่ได้บูลลี่อะไรนะ
ตัวนั้นใช่แท้ตัวนี้ยิงล้วน
พี่แพรรี่บอกว่าโต๊ะนี้ชายแท้โต๊ะนั้นหญิงล้วน
น้ำตาลทำไมพูดน่ารักจังเลยอะ
ครับ
เอ้าก็พูดปกติ
หนูก็ว่าเป็นไส้แท้เดีย
อืมน่ารักมาก แล้วเราเป็นคนน่ารักนะจริงๆพูดเพราะด้วย
ชื่นชม
หน้าใสนะ รู้สึกว่าหน้าใสจังเลย
อืม วันนี้แม่กินเลี้ยงเองหมดเลย
ไม่หรอกมั้ง
อันนี้เจ็บก้นไหมคะ
ไม่ใส่ได้ไง
ไปมากหนา
ตามมาบ่
เรื่องดีเรื่องอะไรเฮ็ดทรีทเมนต์หรอ
อยู่จะแบบตามมาเนี่ยคุณ
ชุด
อืม
แม่
อันนี้ชุดไปไหนเนี่ย
ชื่อแบบพี่แบบแอบแอบแบบชะนีชะนีแบบแบ๊วแบ๊วแบบอยู่บ้าน
ภาษาอหย่างก็ไม่รู้แอปแอปเบลเบลอหย่างบ่เข้าใจ
จะมาเบลอะไรชีวิตจริง
มันติดแมวแบบแอบแบ๊วแบ๊วแอบแอบแบบ
ชีวิตจริงทำอะไร
ชีวิตจริงทำอะไร
ชีวิตจริงนอนเอ็กเลกอยู่บ้านค่ะ ไม่ทำอะไร
หนูหนูเห็นผู้ใดร้องเพลงกับหนูเสียงดังดังมื้อเช้านี่บ่เช้าดอกประมาณบ่ายๆไม่ไม่ใช่พี่การบ่ห้องอยู่ไกลๆหนูย่างออกมา
เราเป็นยัง ฟังได้แต่เพลงอย่าง
เพลงหมอลำนี่ละเพลงหยังบ่รู้
น่าจะว่าในเบิร์ดบาร์มีพี่หรอกคนเดียว
เออ
ที่นี่แหกปากเราเพลงเดียวในบ้าน
อันนี้วันนี้วันนี้ก็มา
กูจอย
ไม่เห็นพี่เขามากินก็เลยก็เลยจะก็เลยเลี้ยงเขาเพราะว่าได้มาหลายๆมือเดียว
ตีแตกมันสไลด์กันมันสไลด์ไขมันมันสไลด์กัน
ขอบคุณมาลัยนะคะได้เลี้ยงทุกคน
ขอบคุณมาลัยขอบคุณมาลัยจากน้อง
เลย
จากแม่การ
น้ำตาล
มันมาอะไรจากแม่การด้วยนะแม่การตุรกี
บ้านฮักน้องน้ำตาลเนาะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะแบบมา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 ลัยใช่ไหมบ้านบ้านบ้านฮักเพื่อขอให้ให้ให้
บ้านฮักหนู
เออ
ให้พี่เหรอ
ไม่นี่
พี่เลี้ยงอะเหรอ
เออ
ทุกบ้านเลยแบบหลาย
ทุกบ้านเลยขอบคุณมาลัยจากน้องน้ำตาล
ๆบ้านให้ด้วยกัน ก็เลย ก็เลยเห็นจะไปนั่งเฮ็ดเล็บสวยๆ ไปทำเล็บหรือเป่ล่า
ใช ใช่
เอ้า
ทำแล้วคนละสีฉัน
สีเกือบเหมือนกัน
เชื่อไหม
อันนั้นม่วง อันนี้ชมพู
เออ
ถ้าทำเล็บปุ๊บอาจจะออกไม่ได้เลยนะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลย
ทำครั้งแรกเหรอเนี่ย
อืม
ขอเบิ่งเนี่ยต่อบอก
ก็ทำไปเรื่อย
บอตอเล็บจริงถ้าคือเหมือนไม่สกปรกแต่มีแต่หอยแครง
ขอดูหน่อย เป็นคนเล็บสวย โอ้บ่เป็นหยังหนูก็ยังไม่ได้ล้าง
แต่เบิ่งดูที่นี่สวย
โอ้ยหนูหนูมันขึ้นเหรอ
สวย
ๆความไม่ยืดจูนพร้อม
ที่จริงนะเล็บยาวแต่แต่พี่บิ๊กแต่พี่บิ๊กบอกให้ตัดใช่
ตัดออก นี่ที่
ตอนนี้นะคะ ผมขาดหนูซื้อวิกมาใส่อยู่เด้แต่อีข้านดูแล
ผมก็เห็ดเยี่ยวหลายไงลูก
ใช่
ใส่อะไรสเปรย์มันเป็นสารเคมีทำให้ผมเราเสีย
ใช้อะไรบำรุง
ต้องต้องหาพวกทรีทเมนต์ทรีทเมนต์แล้วก็เซรั่มหลังสระ
เนาะ
เวลาเราสระผมเสร็จได้ไหมเวลาผมเข้ากันจะเปียกพวกที่อยากเซรั่มทามันถึงจะนี่
แต่ก่อนหนูก็ใส่ทรีทเมนต์อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้ว
ก็ต้องบำรุงเพราะว่าผมเรามันโดนสารเคมีทุกวันไง ตลอดอ่ะ เวลาออกงานอะไรนี่พอต้องทั้งสเปรย์ทั้งเจลทั้งอย่างอันตราย
แล้วเราก็แถมงานแถมจะซุมือมันบอกอ่าแล้ว
ที่ช่วงนี้ออกงานยิ่ง
นั่นแหละ เราก็ต้องดูแลผมแบบผมขาดแบบบางครั้งแล้วแต่ว่าการว่าเป็นหยังเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ซื้อวิกมาอยู่เลยแต่ก็บ่ใส่ดอก เดี๋ยวคนอื่นจะจำไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ กินแล้วล่ะล่ะค่ะ แต่ว่ากำลังสิกลับแล้ว แต่ว่ากัดกระจายร่วมกันเอาโอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็มาเลี้ยงทีมงาน มามาเลี้ยงพี่เขาเพราะว่าบังเอิญเจอกันเลยก็เลยมาเลี้ยงนะคะ โอเคแล้วขอบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ